สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Geometry Dash Lite อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเล่นเหมือนเดิม EP ที่แล้วครับเราเล่นด่านนี้ไม่ผ่านนะครับ แต่รอบนี้เราอาจจะผ่านก็ได้นะครับ <laughs> เพราะเมื่อกี้ไปซ้อมมาเห็นไหม 100% เลย แสดงว่าผมเล่นผ่านแล้ว <coughs> ก็ต้องเล่นโหมดปลอดภัยให้ดูด้วย ปึ้งปึ้ง เอ้ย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  ดีดเลย <laughs> ดีด แต่เล่นแบบไม่เก็บเหรียญนะเพราะขี้เกียจเก็บ <laughs> เนี่ย อันนั้นเหรียญใครจะเก็บได้อันนั้นอะ เอ้า ทำไมทำไม ยากจริงครับ อึ๊บปึ๊บ ตื้ออีกแล้ว อุ้ย ตื้อเลยนะ Yeah. เออ จริงจริง ยากจริงจริง ว้า โอเค ทำไมครับ เอ้ย โอเค มา ตอนนี้เก็บเหรียญแล้วกัน เมื่อกี้เกือบโดนหนามอ่ะ อย่าเพิ่งกระตุก อย่าเพิ่งกระตุกดิ เออ ชนะเลย yes yes level complete ได้หนึ่งดาว แบบนี่เราต้องเล่นโหมดนี้ด้วย ตึงตึงตึงกึกกึก กึก กึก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  กึกกึก กึกกึกกึก กึกกึก อู้เกือบโดนอ่ะ มัน save ไปเองนะ โอ้ ไทย แต่ก็จะผ่านแล้วปุ๊บปุ๊บเย่ ต่อไปโคล่าไม่รู้ อันนี้โอ้โหอันนี้ต้องกดเลยนะ ตึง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  ตึง ตึงตึง ตึง พิมพ์เบามากเลยครับ อืม อุ้ยเธอกระโดดด้วย ไม่เป็นไร โอเค เริ่มเนี่ยเร็วจริงอะ คือผมจะพยายามไม่ตายนะ อย่ากระตุกดี โอเค มา เตรียมดูด้านหน้าไว้ เอ้า โอ้ แต่หลังๆนี่มันจะเป็นไงเนี่ย น่าจะยากแน่นอนเลย น่าจะอุปสรรคเยอะอะ แค่ด่านสามผมก็ตายรัวๆเนี่ย ผมชอบมาตายตรงท้ายๆอะ เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กใช่ไหม ไม่ต้องแปลกใจ เล็บผมไปดู จบเถอะ อุ้ย อุปสรรคอย่าเยอะ อุ้ย อีกนิดเดียวเองอ่ะ อุปสรรคมันก็เยอะจัง ไม่เยอะเกินอุปสรรคอ่ะ ไม่มีง่ายยากง่ายยากอะไรอย่าง เออ ตายแล้ว เราจะมาติดที่ด่านนี้กันแหละ ด่านสี่ผมก็แอบเล่นมาแล้วด่านสี่ <laughs> มันมีกลับหัวด้วย โอ้โหนี่ผมก็ต้อง กลับด้านโทรศัพท์ด้วยนะ แต่ในคอมนี้ผมถ้าเล่นในคอม มันมีด่านกลับหัวไงก็เลยยาก โอ้ย เนี่ยไอ้ตรงอุปสรรคอันนี้แหละเกลียดสุดละ ว่ามันจะแบบขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยผม ก็เผลอไปกดนะ ตื้อตื้อตื้อ เฮ้เสียงเพลงเบามากเลยผม แต่ก็ยังได้ยินเนี่ยนะ บัง ปึ๊บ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  ไอ้ตรงนี้แหละ เนี่ย <laughs> ผมชอบงงอ่ะ แล้วผมก็ไม่กดแล้วก็กดไม่กด อันนี้อีกรอบเดียว งงตัวนี้ทั้งที่จะผ่านอยู่เลยว่า เมื่อกี้ก็ได้ achievement ไป โอเค โอ้ โอเคทุกคนก็ <laughs> โอเคทุกคนก็ขอลาไปก่อนเจอกันบ๊ายบายปริง